เข้าอยู่ แต่ว่าอยากสิลองลอบหลังใหญ่เบิ่งครับผม มีขาน้ำลงครับผม อื้อหือ อ้าย หนักตัวพี่น้อง อื้อหือ โอ้ย เข้าครับ ครับผมพี่น้อง กราบสวัสดีกันตอนเย็นๆ ครับผม วันนี้จะพาพ่อพี่น้องมายามลอบครับผม ใส่ลอบไว้ บ่ฮู้ว่าปลานิลจะเข้าบ่นะครับผมเนาะ ดักลอบปลานิล โอเคครับผม เดี๋ยวไปยามลอบกันครับ มื้อเช้าก็ได้ไปหลายเติบพี่น้อง เบิ่งขายามแลงเบิ่ง เอาลอบหลังใหญ่มาใส่เบิ่งครับผม ว่าเห็นหัวปลานะ มีนก โอ้ มีปลาเข้าอีกพี่น้องเบิ่งว่า น้ำบ่ดีเด้ ปลา อยากสิ อู้ ปลาคือจะเข้าหลายแต่พี่น้อง ปลาอย่าง อู้ ปลานิลเต็มเลย ลอบหลังใหญ่ครับ ลอบหลังเล็กแล้วน้ำมันหน่อยบัดนี้ ไอ้น้ำมันหลาย ใส่ลอบหลังหน่อยก็เข้าอยู่ แต่ว่าอยากสิลองลอบหลังใหญ่เบิ่งครับผม มีขาน้ำลงครับผม อื้อหือ อ้าย หนักตัวพี่น้อง อื้อหือ โอ้ย เข้าคัก โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้โหย กลางวันนะครับเนี่ย ลอบตาใหญ่ครับ ลอบปลาน้อย ป๊าด แล้วก็เห็นน้ำมันฮ้อน น้ำมันบ่ดี น้ำหญ้ามันเน่าครับผม ปลามัน มาพี่น้อง น้ำกระเด็นถืกไอ้กล้องกลับด้านได้บ้างหัน โอ้โหย อู้ อู้ จังพี่น้อง อื้อหือ ใหญ่ๆ ครับผม ว้า หมานเถอะวะ กลางวันปลานิลมันจะลงนะครับ กลางคืนมันจะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ โอเคครับผม อู้ สะออนปลา เอา สะพอมีนกมันมาเกาะ อู้ จัง <laughs> เอ้ย เนาะ กลางคืนน่าจะมีปลาช่อนอยู่ โอเคครับผม เดี๋ยวปลาออกกัน มาบัดนี้พี่น้อง เทปลาอันเนี้ยเลย <laughs> โอ้ ตัวนี้ปลาเนี่ย คัดใส่เลย เพราะว่าใช้ตาลอบ ลอบตาใหญ่ครับผมพี่น้อง ก็สิถืกตัวใหญ่ ตัวใหญ่ๆ แน่เนาะ ใส่งามๆ อ่ะ พอดีอ่ะ ใส่ได้เบิดครับผม เพราะว่ามื้อเช้าเขาใส่ลอบตาถี่ไป โอ้ มึงปลาขาว ปลาขาวอีไทย ตัวใหญ่บ่พี่น้อง เอาเบิดนี่ละ โอ้ ปลาขาวอีไทยตัวใหญ่แท้ ตะเพียนพร้อม เดี๋ยวสิลองดักขาลงเบิ่งน้ำลงแล้ว เมื่อกี้นี่ดักขาขึ้นยามเว็น เดี๋ยวสิเอาขาลงเบิ่ง คือบ่ เติบหนึ่งครับผมพี่น้อง โอ้ย คักเติบอยู่ <laughs> บ่ต่ำกว่า 5 โลแล้วครับ ดีนะมาแต่เว็นมื้อนี้ สังหรณ์ใจว่าต้องมีปลาเข้า ซื้อน้ำแข็งมาใส่ถังไว้อีกละนะ ตัวงามๆ ขายถึกๆ คือเก่า มันหลาย <laughs> หลายก็ขาย ได้น้อยก็กินพี่น้อง ผู้ใดกายไปกายมาก็แจกคือเก่าล่ะครับ มาเด้อ ผู้ใดสิมาปลาไปกิน มาโลดพี่น้อง บ่าวเบลบ่แพงดอก ส่ำปลาซื่อๆ พี่น้องเนาะ หลังเดียวพี่น้อง ว่าไง โอ้ บ่ต่ำกว่า 5 โลครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปแม่น้ำต่อพี่น้อง โอเคครับ